ข้อสิบเจ็ดครับ ถ้า k เป็นจำนวนจริง ที่ทำให้กราฟ x กำลังสองบวก y กำลังสอง เท่ากับสี่บวก สิบสอง x บวก หก y และ x กำลังสองบวก y กำลังสอง เท่ากับ k บวก สี่ x บวก สิบสอง y ตัดกันสำหรับทุกจำนวนจริง k ซึ่ง k มากกว่าเท่ากับ a แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว b ลบ a เท่ากับข้อใด หนึ่ง หกสิบแปด สอง หนึ่งร้อยสี่ สาม ร้อยสี่สิบ และสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของ เลขาคณิตเนาะวงกลม โดยโจทย์ให้กราฟสมให้สมการวงกลมมาสองสมการ โดยติดค่า k ไว้ วิธีการทำเนาะ เราวิธีที่หนึ่งคือการหาคำตอบของสมการทั้งสองสมการ ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติเราได้จุดตัดแสดงว่ามันตัดกันไง แต่ดิมันก็ถ้าเป็นเรื่องวงกลมจะค่อนข้างยากมันไม่เหมือนเส้นตรงที่เป็นสมการดีกรีหนึ่งถูกปะ เพราะฉะนั้นวิธีที่สองที่เราจะใช้คือการวาดรูปวงกลมทั้งสอง แล้วดูว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่มันสามารถตัดกันได้ ขนาดไหนเป็นขนาดที่มันสามารถตัดกันได้น้อยที่สุดกับมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราเอาแต่ละสมการ เพราะฉะนั้นเราเอาแต่ละสมการมา เขียนให้อยู่ในรูปของมาตรฐานก่อนเพื่อที่จะวาดรูปได้ถูกป่ะครับเอาแต่ละสมการมาเขียนให้อยู่ในรูปมาตรฐาน อ่ะสมการแรกคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่บวกสิบสอง x บวก y เนาะ เออสมการอ่ะ หก y ครับโทษที สมการไอสมการมาตรฐานคืออะไร มันจะอยู่ในรูปไหนสมการมาตรฐานคือ อันนี้เนาะ x ลบ h ยกกำลังสองบวก y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง hk อุ๊บโทษทีครับลบนะ โดย hk มันคือ จุดศูนย์กลางวงกลม r คือรัศมี เพราะฉะนั้นวิธีการทำเราก็เขียนให้อยู่ในรูป x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองจัดรูปสมการสีเหลืองครับ จัดรูปสมการสีเหลืองครับ เอาสองตัวนี้ย้ายไปลงฝั่งนี้ จะเห็นว่ามันจัดการสองไม่ได้ถูกปะ ก็เติมตัวเข้าไป บวกตัวเลขเพิ่มเข้าไปในวงเล็บแรกบวกอะไรครับทำให้มันแยกกำลังสองได้ บวกสามหกถูกปะ ไอ้ตัวที่สองอะ บวกเก้าถูกปะครับ เนาะ ถ้าบวกทางซ้ายแล้วทางขวาก็ต้องบวกเหมือนกันถูกปะค่าจะได้ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ หลังจากนั้น แยกตัวประกอบได้ยังอันนี้เป็น x ลบหกยกกำลังสองถูกปะอันนี้เป็น y ลบสามยกกำลังสองเนาะบวกอะไรเข้าไปก็อ่าน้องลองไปคิดเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเนาะอยู่ในประสบการณ์ทำบ่อยๆมองภาพบ่อยๆเราก็จะคิดได้เร็วขึ้น ได้สมการที่หนึ่งมาแล้ว x ลบหกยกกำลังสองบวก y ลบสามยกกำลังสองเป็นสี่สิบเก้าเนาะ ต่อไปเราไปดูอีกสมการหนึ่งครับ ต่อไปเราไปดูอีกสมการหนึ่ง X กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ k บวก สี่ x บวก สิบสอง y อ่ะน้องลองทำดูก่อนครับ ทำแบบเมื่อกี้เลย คือย้าย สี่ x กับ สิบสอง y ไปลบอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อ่าย้ายไปลบครับ เนี่ยน้องก็ลองฝึกทำดูได้นะ บวกอะไรเข้าไปอ่ะ ค่านี้ต้องบวกอะไร อันนี้ต้องบวกอะไร x กำลังสองลบ สี่ x มันต้องบวกบวกอะไรครับ บวกสี่ถูกปะ บวกสี่เนาะ ถูกปะ ส่วนอีกอันนึง บวกอะไรครับ อันนี้ต้องบวก บวก สามสิบหก และเหมือนเดิมบวกทางซ้ายแล้วต้องบวกทางขวาด้วยเนาะ ถูกปะ ก็ อันนี้ได้เป็น x ลบสอง ยกกำลังสองบวก y ลบหก ยกกำลังสองเท่ากับ k บวก สี่สิบ เขียนให้มันอยู่ในรูป r กำลังสองนะครับ ได้สองสมการมาแล้วเราลองมาวาดรูป เอาทั้งสองสมการมาวาดรูป ดูทีละสมการนะ สมการแรกคือ สมการที่หนึ่งคืออะไร ฮะ สมการที่หนึ่งก็คือ จุดศูนย์กลางมันจะอยู่ที่จุด หก สาม โดยมีรัศมีเป็นเจ็ด สมการที่สองคืออยู่ที่จุด สอง หก มีรัศมีเป็น ถูกปะ เนาะเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจลองไปเทียบกับ สมการมาตรฐานดูนะ โอเคพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปวาดรูปเลยทั้งสองวงกลมนี้ เอาวงกลมสองอันนี้ไปวาดรูปนะ วาดรูปที่มันแน่นอนก่อนคือรูปที่มันไม่ขึ้นกับค่า k มันบอกว่ามีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด หก สาม โดยมีรัศมีเป็น เจ็ด โอ้พี่วาดทุเรศมากเลยช่างมันเนาะ โอเคมีรัศมีเป็นเจ็ดนะ อีกวงกลมหนึ่ง อยู่ที่จุด สอง หก รัศมีมันเป็นค่า k เพราะฉะนั้นมันเป็น เท่าไหร่ก็ได้ถูกป่ะครับเราให้มันเป็น เส้นประคือวงกลมที่สามารถขยายขนาดได้ ลดขนาดได้ เราดูเราจะสังเกตว่าสองวงกลมนี้ตัดกันตามที่โจทย์ต้องการหรือเปล่าตัดกันถูกปะ โจทย์ต้องการจุด ต้องการค่า k ที่น้อยที่สุดที่ทำให้วงกลมอันเนี้ย ตัดกับอันนี้ แล้วก็ที่มากที่สุดที่เราให้มันตัดกัน ค่า k มันก็คือค่ารัศมีถูกปะครับ ก็คือเราสามารถปรับรัศมีวงกลมนี้ได้นั่นเองเหมือนที่ผมบอกไว้ก็คือปรับให้มันเล็กเท่านี้ก็ได้ให้มันใหญ่เท่านี้ก็ได้ ให้มันเท่าไหนก็ได้แต่ว่ามันต้องตัดกัน เราก็ไปดูเลย ว่าค่าที่น้อยที่สุดที่จะให้มันตัดกันอ่ะมันควรจะอยู่ตรงไหน ไปดูเลยครับ อืม เรามีวงกลมหนึ่งแน่นิ่งอยู่ถูกปะ อีกวงกลมหนึ่งคือวงกลมที่ปรับขนาดได้ ผมใช้สีแดงนะ อ่ะดูนะอืมใช้สีเหลืองก่อน มันปรับให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ปะ แต่เราต้องการค่าที่เล็กที่สุดก่อนผมคิดค่าที่เล็กที่สุดก่อนนะ ย่อลงมา ตรงนี้ตัดกันปะตัดกันอยู่ถูกปะย่อมาตัดกันอยู่จุดไหนที่เราให้มันตัดกัน แล้วค่ารัศมีมันน้อยที่สุดครับ จุดนี้ถูกปะ สีแดงเนาะ คือตรงที่มันสัมผัสกันพอดีรัศมีมันคือตรงนี้พอดี ถูกปะ อันนี้คือค่าที่ทำให้มันน้อยที่สุดแล้วถูกไหมครับ เนาะ แล้วค่าที่มากที่สุดล่ะ อันนี้คือค่าที่น้อยที่สุดถูกปะเพราะว่าถ้าผมเอาวงกลมที่เล็กกว่านี้แล้วมันจะไม่ตัดแล้วถูกปะครับยิ่งเล็กยิ่งเล็กก็ไม่ตัดอันนี้ก็เลยถ้ามันสัมผัสตรงนี้เมื่อไหร่ก็คือมันเล็กที่สุด ถูกปะ เข้าใจเนาะ เข้าใจนะครับต่อไปเราไปดูวงกลมที่ ใหญ่ขึ้นกันบ้างผมขยายขนาด ได้ปะ ยังตัดกันอยู่ปะ ตัดอยู่หรือปะขยายขนาดตัดอยู่ปะ ตัดอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงจุดสุดท้ายที่มันจะตัดกันก็คือจุดนี้แล้วถูกปะครับ จุดศูนย์กลางคงเดิมรัศมีมันเป็น ตรงนี้ถูกปะ จากจุดนี้มาตรงนี้เป็นรัศมีมันพอดีเป็นสัมผัสกันพอดีถูกปะ นี่จะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดถ้าผมขยายให้มันใหญ่กว่านี้ มันก็จะไม่ตัดกันถูกปะครับเพราะฉะนั้นเล็กที่สุดคือ จากอันนี้ถึงจุดนี้ใหญ่ที่สุดคือจากอันนี้ถึงตรงนี้ถูกปะครับ โอเคพอเราได้อย่างนั้นแล้วเราก็ไปดูรูปเก่า ที่ผมบอกว่าเล็กที่สุดมันคือ ตรงนี้ถูกปะครับ รัศมีคือตรงนี้ถูกปะครับ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ใหญ่มากผม สัมผัสกันตรงนี้ ถูกปะ และรัศมีมันก็จะเป็นจากจุดนี้ จนถึงจุดนี้ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทำยังไงอ่ะ อันนี้มันเป็นมันต้องเป็นเส้นสัมผัสเส้นศูนย์กลางพอดีถูกป่ะครับ เรารู้รัศมีของอันนี้ว่าเป็นเจ็ดถูกป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น ตรงนี้ต้องเป็นเจ็ดถูกป่ะครับ เราจะหาจาก ตรงนี้มาถึงตรงนี้เรารู้ตรงนี้เป็นเจ็ดเราก็หาจากจุดสองหกมาถึงจุด หกสามถูกปะ เราก็หาระหว่างจุดสองหกมาถึงจุดหกสาม ได้เท่าไหร่เราก็จะรู้ อ่ะกลับไปหาก่อนเร็ว สองหกถึงหกสามห่างกันเท่าไหร่ใช้สูตรเลยระยะห่างระหว่างจุดสองจุดเนาะ ต่อไปเราไปหาระยะห่างระหว่างจุดสองจุดนะครับ square root หกลบสองยกกำลังสองบวกสามลบหกยกกำลังสองถูกปะ มันคือสี่กำลังสองบวกสามกำลังสองถูกปะ ก็คือห้านั่นเอง ได้ออกมาแล้วว่าสองจุดนี้มันต่างกันห่างกันห้า พอเราได้ว่ามันห่างกันห้าเราก็ได้คำตอบแล้ว ถ้าตรงนี้เป็นห้า รัศมีที่ยาวที่สุดก็คือห้าบวกเจ็ด R ที่ยาวที่สุดต้องเป็นห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองส่วนรัศมีที่สั้นที่สุดมันคือตรงนี้ถูกไหมครับ มันก็คือเอาเจ็ดไปลบกับห้ารัศมีที่สั้นที่สุดต้องเป็นสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือค่ารัศมีที่อยู่ในช่วงคำตอบอันนี้ก็คือต้องเป็นตั้งแต่สองจนถึงสิบสองนั่นเอง ตั้งแต่สองจนถึงสิบสองนั่นเอง โอเคปะ เพราะฉะนั้นเราไปเขียนเลย โจทย์ถามเอา <coughs> ก็แก้หาค่า k ออกมาว่าอยู่ในช่วงไหนยกกำลังสองสองข้างครับ <coughs> โอเคเนาะพอได้ปุ๊บเราก็ลบสี่สิบทั้งสองข้าง โจทย์มันให้ หาว่าถ้าเราได้อะสมการนี้ออกมาแล้วมันถามค่าของ b ลบ a ถูกป่ะครับ หาค่าของ b ลบ a เพราะฉะนั้นเราเอา b มาลบ a คือเอาหนึ่งร้อยสี่ ไปลบด้วยลบสามสิบหกคือเอาหนึ่งร้อยสี่บวกสามสิบหกคำตอบข้อนี้จึงเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ค่า b ลบ a ออกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ เช็ค choice ครับตรงกับ choice ในข้อที่สามนั่นเอง เนาะข้อนี้เป็นเรื่องของสมการวงกลมนะ โอเคทวนเร็ว โอเคเปล่า โดยโจทย์มันให้มาสองสมการโดยหาค่า k ส่วนใหญ่ถ้าเป็น เรื่องรูปเนี่ยผมผมแนะนำเลยนะว่าควรจะวาดรูปไปก่อน ไม่ถึงแม้ว่าจะใช้วิธีการคำนวณแบบไหนก็ตามเราควรจะวาดรูปเพื่อดู ความเข้าใจเช็คความเข้าใจของเราว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกหรือเปล่าเนาะ บางครั้งเราไปคิดแต่ในสมการเราไม่ได้ดูรูปอย่างเงี้ย เออการคิดแนวคิดมันอาจจะทำให้วิธีการคิดเราผิดไปเลยก็ได้ โอเคเปล่า โจทย์ข้อนี้ให้มาสองสมการหาค่า k ช่วงของ k คือ a ถึง b ถูกปะเอา b มาลบ a เนาะ สองสมการหาจุดตัด ช่วงที่มีจุดตัดก็วาดรูปถูกปะ สองสมการเราเขียนให้อยู่ในรูปสมการมาตรฐาน x ลบ h กำลังสองบวก y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง hk คือจุดศูนย์กลาง r คือรัศมีมีสมการมาเราย้าย x กับ y มา ใช้ทฤษฎีบวกเข้าเนาะทำให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ เห็นว่าลบ สิบสอง x ก็คือ ลบสองหน้าหลังถูกปะ สองหน้าหลังแสดงว่าสองคูณหน้าเป็น x หลังก็ต้องเป็นหกก็เลยยกกำลังหลังยกกำลังสองเป็นบวกสามหก อันนี้ก็คิดเหมือนกัน ได้ออกมาทั้งสองรูปพอเราได้ออกมาทั้งสองรูปเราเอาทั้งสองรูปมา วาดรูปเอาทั้งสองรูปมา วาดรูป รูปที่หนึ่งเป็นหกสามรัศมีเจ็ดรูปที่สองเป็นสองหกรัศมี k k บวกรูท k บวกสี่สิบถูกป่ะ ได้เสร็จปุ๊บเราเอาสองอันไปวาดรูปครับเราก็จะมองรูปออกว่ารูปไหนที่เป็นรูปที่ใหญ่ที่สุดและรูปไหนเป็นรูปที่เล็กที่สุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีแค่แบบเดียวคือเส้นสัมผัสเราจะดูจุดสัมผัสของวงกลมสองอัน จะเป็นค่าที่ไม่มากที่สุดก็น้อยที่สุดอันนี้ก็ได้ค่าที่เล็กที่สุดกับใหญ่ที่สุดไปแล้วพอเราได้สองอันนี้เสร็จปุ๊บ เราก็หามาจนได้ว่า มันต้องอยู่ในช่วงของสองถึงสิบสองถูกปะ ใช้จุดสองจุดเมื่อกี้เนาะรัศมีต่างกันห่างกันห้ารัศมีวงใหญ่เป็นเจ็ดอะคิดไปคิดมาได้สองกับสิบสองทำเหมือนเดิมนะแค่หาค่า k ได้แล้วถูกปะอยู่ในช่วงของ a ถึง b ได้เสร็จปุ๊บเอา b ลบ a ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเอง